สวัสดีครับวันนี้ก็มากับผมจองตุ้ยพอเราะ Channel ครับผมวันนี้ก็ จะมากินข้าวก่อนออกไปทำงานครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มีเมนูง่ายๆครับ ไข่เจียวใส่ หัวหอมครับมีน้ำพริก ท่านผู้ชมครับโอเคครับผมไป นี่ครับ ท่านผู้ชมวันนี้ก็เมนูง่ายๆครับ ไข่กับน้ำพริกกับมะเขือครับ น้ำพริกตาแดง แม่ ไปไหนไม่วัดนะ ซาไปส่งแม่โรซ่า อืมนี่ครับก็ราดพริกลงใส่ไข่ ครับไข่ร้อนๆเลยข้าวร้อนๆเลยครับท่านผู้ชม มาครับมากินข้าวด้วยกันครับ วันนี้ครับเมนูแบบ ง่ายๆครับ อ่าเนี่ยมีลูกน้องสองตัว อืมครับ ครับเอามะเขือ ไข่ อืม อร่อยเลยครับว่า ไข่ก็เพิ่งทอดเสร็จ ข้าวก็เพิ่งสุกครับสวัสดีครับ กินแบบ อะไรนะ ร้อนๆ พริกไข่แดง ลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมจองตุ้ยพะเลาะ Channel ครับ นี่ก็ นานทีผมจะได้ลงคลิปครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเลยครับท่านผู้ชม มาครับมากินข้าวกับไข่เจียวด้วยกันครับง่ายๆครับผม อาหารเช้า
โทรศัพท์เก่าแท็บเล็ตเก่าก็นำมาแลกมาขายกันได้นะครับ หอมแขกหอมแดงกระเทียมพริกแห้ง
วันนี้ครับค่อนข้างแดดออก
ใครต้องการหอมแขกหอมแดงกระเทียมพริกแห้ง
เมื่อวานนี้พายุเข้าสองวัน
ก็ออกมาเลือกซื้อเลือกหากันได้ เอาท่านที่มีโทรศัพท์เก่าแท็บเล็ตเก่าก็นำมาแลกมาขายกันได้นะครับ
มาลูก หืม มันม่อม <laughs> แซ่บเลยครับท่านผู้ชม ไป เนี่ยขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับผมเพราะว่า จะออกไปทำงานแล้วครับผมลืมกดไลค์กดแชร์ครับช่องตุ้ยพาเลาะครับแค่นี้ครับแค่นี้ก็ ประมาณสี่นาทีครับผม ครับวันนี้อาหารหลักก็นี่ครับง่ายๆเลยอาหารพื้นบ้านครับผม โอเคครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ก็สวัสดีครับ